บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้าน พอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถืกชะตาถืกใจ จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้ งึดใจอยู่เด้นอ ว่าโอละนอนางเอ๋ย เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อกะย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พาเฮามาพบพ้อ ฮู้สึกคือกันอยู่เนาะ คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆ กันจนฮอดมื้อตาย ได้ส่ำนี้ก็พอ
สวัสดีครับพี่เหรียญยินดีกับพี่เหรียญหลายๆเด้อครับเด้อที่ได้ ไปรับตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโสครับยินดีหลายๆ ให้พี่เหรียญได้มีความสุขนะครับกับ ช่วง สุดท้ายของการดำรงชีวิตราชการ ก็อย่าลืม เขมราฐบ้านเฮายังคงเป็น ทีมงานฮักแพง แบ่งปันกันคือเก่านะครับพี่เหรียญ นะครับขอบคุณที่ อยู่กับทีมเขมราฐมาหลายปีเนาะหนองนกทา ถือโอกาสอ้ายซ้ายนะครับได้ ไปปฏิบัติหน้าที่ อย่างแห่งใหม่ นะครับ ยินดีด้วย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เนื่องในโอกาสที่คุณพัฒนาพัฒจันทร์หรือหัวหน้าเหรียญของเรานะครับจะ เดินทางไปรับตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโสที่อำเภอนาตาลนะครับซึ่งคุณพัฒนาเองนะครับก็อยู่ที่เขมราฐมา หลายปีนะครับจนเป็นถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของเขมราฐแล้วก็เป็น บุคคลเป็นแบบอย่างที่ดีของพี่น้องชาวเขมราฐของเรานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความตรงต่อเวลาความรับผิดชอบ นะครับ สำหรับผม มาอยู่ที่เขมราฐนะครับครั้งแรกในฐานะผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนะครับก็ได้รู้จักกับคุณพี่พัฒนาพัฒจันทร์นะครับไปไหนมาไหนนะครับ ก็ต้องอาศัยท่านนะครับจน ได้ กลับบ้านนะครับเมียจนถามว่ามันเป็นจังไดแบบผู้ซอยใหม่นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่ คล้ายๆว่าเรามีความรักมีความ ผูกพันต่อกันมาตั้งนานแล้วนะครับในโอกาสที่ท่านเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ก็ขอให้ได้มีความเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงมีความร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมได้มาแสดงความยินดีในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ทางแพทย์ว่า การปฏิบัติตัว ของเจ้าของมันเป็นแนวใด ของงัด เอิ้นหยังบ้านเฮานี่ ของงัดคือกันบ่ เออ
อสม ตำบลหนองนกทา รักผอ.พัฒนาอสม ตำบลหนองนกทา รักผอ.พัฒนาอสม ตำบลหนองนกทา รักผอ.พัฒนา